ฮัลโหล เจอกันแล้ว เราไม่ได้เจอกันในหมวด Beauty มานานมาก เพิ่งซื้อของมาใหม่จาก จากยุโรปกับจากญี่ปุ่น ยังไม่ได้แนะนำเลย นี่ก็จะเป็นกันร้อนของ Philip B ไปซื้อจาก บี เอฟ เอฟ ได้เลย สเปรย์แล้วก็หวีให้มันเข้า อย่าลืมว่าตอนเราสระผมเนี่ย ผมเราจะอ่อนแอมากที่สุดตอนมันเปียก ก็เลยใช้หวีที่เรียกอะไรนะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า teeth teeth ห่างๆ ฟันมันจะห่างๆ ภาษาไทยไม่น่าเรียกว่าฟัน แต่ว่าเนี่ยแปรงมันห่างๆ อันนี้เพิ่งได้มาจากญี่ปุ่น เป็นครีม นี้ของฝรั่ง มีมาหลายปีแล้ว <laughs> มันเลยละลาย เพราะว่าความร้อนของประเทศไทย ผมริก้าอยากโศก ก็เลยจะใช้เป็น styling cream ช่วย ช่วยให้มันมีลอน ใครที่อาจจะมีปัญหาเหมือนริก้าก็คือว่าอายุมากขึ้น ผมมันจะเริ่มหยิก ก็คือไม่ใช่หยิกแบบนั้น แต่ว่า ผมขาว ผมหงอกจะมี texture หยิกๆในตัวของเขา เวลาเราไดผมอะเมื่อก่อนอาจจะแบบไดง่ายๆ ตอนนี้อาจจะต้องใช้แบบนี้ เพื่อที่จะดึงเขาให้เขา ตรง บอกก่อนนะเป็นคนทำผมไม่เก่ง เราก็ใช้ไอ้ตัวนี้ดึงไอ้ตรงที่มันหยิกๆให้มันตรง ปะ มันก็จะ ตรง ข้างนี้ได้ละ ข้างนี้ไม่ถนัดเลย ก็จะต้องงงๆหน่อย หมุนเข้า ส่วนใหญ่วันไหนที่ไม่ได้ไปงานก็จะจบ ในขั้นตอนนี้ อีกปมด้อยของตัวเองคือหน้าผาก คนเราจะมีปมด้อยไม่เหมือนกัน ยู วี Milk อะไรที่เป็น ยู วี ริก้า prefer ของญี่ปุ่นและเกาหลี เพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเข้ากับผิวของพวกเราเอเชีย ของฝรั่งของยุโรปมันจะ เหนียว มาก แล้วมันจะ ขาววัก วักวักเลย ของพี่ชัยมาใช้วันนี้ ยี่ห้อนี้ก็ฮิตมาก อิเลีย จำไม่ได้ว่าเฮลี่บีเบอร์หรือใครอะชอบใช้ แต่ที่เคยเคยรีวิวไว้แล้วก็บอกมันจะมีกลิ่น กลิ่นเหมือนวิตามินซีอะ กลิ่นแบบ แปลกๆนิดนึง ก็ดีเราจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำหอม อ่ะ แค่นี้พอ เมื่อกี้นี้คือของญี่ปุ่นเป็น ยู วี ด้วยกัน ยู วี เป็น Milky แล้วก็มันทำให้ผิวเราดูเนียนขึ้น แล้วก็อันนี้มีสีนิดนึง มันจะได้แบบสีเดียวกัน หรือไม่มันก็จะเป็นแบบสีขาวบ้าง สีน้ำตาลบ้างอะไรประมาณนี้ อันนี้ที่บอก Merit ช่วงนี้เขาฮิตมากที่อเมริกา ง่ายมาก โทษทีที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เหมือนแรกๆ คือพี่ริกาช่วงนี้ยุ่งทั้งงานยุ่งทั้งจัดระเบียบที่ดิน เพราะว่าอยากจะทำฟาร์ม พี่ชัยแพคเกจิ้งน่ารักมาก แล้ววัสดุดีมากเลยอะสำคัญต้องมี ต้องมี brush ง่าย นี่ไง จบใครคิ้วบาง หรือใครคิ้วที่แบบแหว่งๆหน่อยก็นี่ เชื่อชัย work มากๆ อันนี้ก็ซึ่งเพิ่งซื้อมาจากญี่ปุ่น หลังๆเวลาเดินทางจะใช้อายแชโดว์แบบนี้ เพราะว่าง่าย ง่ายแล้วก็ไม่กินที่ ใต้ตา อืม Fever วาย ทู เค แต่งหน้าต้องมีเวทวัน ลิป ยี่ห้อเดียวกับอายไลเนอร์ เคหรือยัง คือชุดชุดน่ารักไหม ของ Monkey Funky แต่งตัวเป็นวัยรุ่นให้เข้ากับหน้าหลังทำ เอ็ม เฟซ อ่ะดีไหม